สวัสดีครับ เอฟ ซี ที่เคารพทุกทุกท่านครับ อยู่ในบริเวณงานเกษตร มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีสุรนารีครับ คืนนี้วันที่ สิบหก มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด วันครูแห่งชาติด้วยนะครับ วันครูวันครูนะครับ เราจะพาท่านชมบรรยากาศนะครับ ตัดสดๆตรงนี้ไปนะครับ ให้กับ ท่านผู้ชมท่านผู้ดูนะครับ กดไลค์กดแชร์ด้วยแล้วกันนะครับ กดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ ที่ดูแล้วนะครับ พบกับบรรยากาศงานเกษตร มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีนครราชสีมามทสนะครับ ก็จะตัดสดๆไปให้ดูกันนะครับ ก็จะชมกันตัดสดๆไปนะครับ ให้กับคุณผู้ฟังคุณผู้ชมได้ชมกัน